ทำได้โคมคาม โคมคาม จะมาตึง ทำอะไรโคมคาม โคมคาม ฮะ โคมคาม โคมคาม เปลืองปึงปัง ปึงปัง ปึงปัง ต้องมาอย่างนี้ใช่เลยดู หวน เฮ้ย หวน หวน เฮ้ย <laughs> ผมบ่ได้เฮ็ดหยังตกครับอีแม่ บ่แม่นแนวใด นะ เพื่อนจ้าง จ้าง จ้าง <laughs> เออ ใครทำได้เหมือนไอ้ปลาทู ทำใหม่ดิ ทำใหม่ดิ เอาใหม่ก่อนเร็ว เดี๋ยว ทำใหม่ก่อน เอ้ย มันสอน มันเฮ็ดเป็นเลย เดี๋ยว ทำใหม่ก่อน <laughs> ทำใหม่ก่อนเร็ว เดี๋ยว แม่บอกเฮ็ดใหม่ เฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะ นี่ ติ้ว ติ้ว แห่ ติ้ว มาทางนี้ <laughs> จริงจังไหม เห็นไหม ทำแก้วกาแฟแม่ตก ทำแก้วกาแฟแม่ตก ไม่ต้องใช้ตาเลย ที่ชงกาแฟแม่ตก เปลิงเปิงปังเลย แล้วรู้ไหมนี่ นี่ ขี้มูกกำเดาไหลนี่ของแม่เนี่ย โอ้ย ไม่ลุกขึ้นมาดูแลกันเลย เอ้ย พุงดิ พุงทิดิ พุงทิ พุงทิดิ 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 นั่นกะมุนหมอนเฮา ที่นอนเฮา เบียดเฮาจนตกเตียง โอ้ย จักเป็นลูกไผดอกมาอยู่นำเขานี่ ฮะ เฮ้ย เป๊ะ ข้างนี้เด้อ ข้างนี้เลย เป๊ะ ข้างนี้เลย เป๊ะ <laughs> แปะเลย แปะเลย เขิน ข้างนี้เลย ข้างนี้ ข้างนี้ เฮ้ย นี่ด้วย นี่ด้วย อ๋อ น่ารักเอ้ย ปลาทูน่ารักไหมครับ น่ารักครับ ปลาทูอ้นอัวแล้วเดี๋ยวนี้นะ ปลาทูอ้นอัว ปลาทูลิงในร่างแมว ครบเซตเลยลูก โอ้ กินแล้วบ่อาหารนะ หืม กินแล้วบ่ ผมกินแล้วครับ อีแม่ ผมกินแล้วครับ จุก จุก <laughs> จุก เย่ จุกนี่ <laughs> จุกพุงกะทินี่ จุกนี่ จุกนี่ คนไข้ พยาบาลจะจุกนะนี่ เพราะจะจุกพุงนะนี่ จุกพุงนะนี่ จุกพุงทินี่ ลดความดื้อ เอาตรงนี้ดีไหม เอาตรงนี้ดีไหม ฮะ รถพุงทินี่ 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 เอ้ย เป็นตาชั่งกะละปลาทูนี่ น่ารัก น่ารัก